สวัสดีครับมาพบกันกับช่องPoodPadนะครับวันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับ สำหรับท่านที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มนะครับเพื่อรับเงินเยียวยานั่นเองนะครับท่านก็เข้าในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ยกตัวอย่างเข้าของ Chrome แล้วก็เข้า Google นะครับแล้วก็ search ชื่อ นะแบบสั้นๆอย่างตัวอย่างในคลิปนี้นะครับแล้วก็เข้าที่ลิงก์ได้เลยนะครับลิงก์มามันก็จะเข้ามาหน้าในส่วนของหน้านี้แล้วก็กรอกข้อมูลนะครับอันแรกเขาก็กรอกในส่วนของเลขบัตรประชาชนนะครับหน้าบัตร 13 หลัก นะครับด้านหลังเลขหลังบัตรประชาชน นะครับเลขหลังบัตรประชาชน2ตัวแรกจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะครับจากนั้นก็ตามด้วยตัวเลขทั้งหมดเลยนะครับท่านก็ดูเลขหลังบัตรของท่านว่าเลขหลังบัตรอะไร นะครับพยายามดูให้ละเอียดนิดนึงนะครับไม่ต้องเว้นวรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับ จากนั้นก็ใส่เลขตัวคำนำหน้านะครับ จะเป็น drop down list ให้กรอกนะครับ ส่วนชื่อนะครับก็ต้องกรอกด้วยนะครับสังเกตจะมีสัญลักษณ์อยู่ข้างหลังนี่คือต้องกรอกแน่นอนนะครับ นะชื่ออะไรนะครับ นามสกุลอะไรนะครับ ท่านก็กรอกไปอย่างตัวอย่างเลยนะครับ นะ ดูตัวอย่างคร่าวๆนะครับแล้วก็ลองไปทำเองดูนะครับ อย่าลืมนะถ้าทำครบแล้วนะครับ นะ กรอกรายละเอียดวันเดือนปีเกิดอีเมลนี่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็กดตรวจสอบนะเมื่อกรอกครบแล้วนะครับกดตรวจสอบนะครับ แล้วก็จะมีให้กรอกรายละเอียดเพิ่มเติมไปอีกนะครับ ข้อมูลสำคัญอื่นๆของท่านเองอีกนะครับ เกี่ยวกับของรายได้อาชีพอะไรพวกนี้นะครับให้กรอกเพิ่มก็ต้องกรอกไปนะครับนี่ก็มีพอกรอกตรงนี้เสร็จแล้วให้กดตรวจสอบเห็นไหมครับก็จะมีรายละเอียดอื่นๆให้ท่านกรอกอีกนะครับท่านก็กรอกไปนะครับสำคัญตัวที่มีสัญลักษณ์ นะครับ กำกับอยู่นี่คือต้องกรอกแน่นอนนะครับอันไหนบ้างที่ต้องกรอกก็กรอกรายละเอียดเพิ่มเติมไปนะครับ ที่อยู่ปัจจุบันนะครับ นะจังหวัดตำบลอำเภออะไรพวกนี้นะครับก็กรอกให้ไปให้ครบนะครับ นะ กรอกไปให้ครบนะครับอันนี้ผมบอกก่อนล่วงหน้านะครับก่อนจะจบคลิปนะครับเนื่องจากว่าคลิปมีความสั้นนะครับเมื่อกรอกรายละเอียดครบแล้วนะครับท่านก็อย่าลืมกด ยืนยันตามเงื่อนไขต่างๆด้วยนะครับหลังจากทำรายการเสร็จแล้วนะครับตอนท้ายจะมีบอกว่าท่านจะต้องไปชำระเงินนะครับที่ไหนได้บ้างก็ต้องดูนะครับ ท่านอาจจะไปร้านสะดวกซื้อ ที่ร่วมหรือจะมี แอป นะครับ ที่ให้จ่ายผ่านแอปได้แอปอะไรบ้างก็ลองไปดูนะครับก็สามารถทำได้ นะครับ แล้วก็ท่านใดที่ ยังไม่มีบัญชีธนาคารก็เปิดบัญชีธนาคารด้วยนะครับสักธนาคารหนึ่งพร้อมกับระบบให้เปิดระบบพร้อมเพย์ด้วยนะครับระบบพร้อมเพย์นี้ให้ใช้เป็นเลขบัตรประชาชน13หลักนะครับไม่เอาเบอร์โทรนะครับเอาเลขบัตรประชาชน13หลักเวลาทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการโอนเงินเข้ามาจะโอนผ่านเลขพร้อมเพย์ที่เป็นเลขบัตรประชาชนนะครับ นะอันนี้นะเห็นตัวอย่างยังฮะตัวอย่างประมาณนี้นะครับ ให้กรอกรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ ต้องขออภัยที่บางส่วนอาจต้องมีการเซ็นเซอร์นะครับ ท่านก็ลองดูตัวอย่างคร่าวๆที่เราทำให้ดูนะครับ เป็นแนวทางคร่าวๆนะครับ ลองไปกรอกเองนะที่สมาร์ทโฟนหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ไปกรอกดูนะครับ อันนี้คือระบบการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา 40 สำหรับ เป็นบุคคลทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ผู้ที่เป็น ผู้ที่มี นายจ้างนะครับ แล้วก็ดูเงื่อนไขตัวนี้นะครับ ท่านมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับนี้ไหมอ่านข้อความนะครับ ถ้าไม่มี ส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับในข้อความนี้ ท่านก็ตอบไม่ใช่นะครับ แล้วก็กด ลงทะเบียนไปนะครับ ก็จะมีให้ ตกลงตามเงื่อนไข ท่านก็ต้องติ๊กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมให้ถูก แล้วก็กดยอมรับ นะครับดังตัวอย่างนี้เลยนะครับ นะแล้วก็ยืนยันการขึ้นทะเบียนไหมนะขึ้นทะเบียนท่านจะยืนยันก็กดยืนยันไปนะครับ นี่ตามคลิปเลยตามตัวอย่างเลยนะครับ นี่นะครับขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านจะต้องไปชำระเงินด้วยนะครับ ที่ไหนได้บ้างนะครับ จะมีบอกตรงนี้เห็นไหมครับนี่ก็ดูได้ที่ไหนบ้าง เห็นไหมครับ ตรงไหนบ้างที่สามารถใช้ได้ก็ไปชำระเงินด้วยนะครับสำหรับ ท่านที่ขึ้นทะเบียน ประกันสังคมมาตรา 40 นะครับนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ จะดีดกลับมาเป็นแบบนี้นะครับ ท่านลองเข้าไปกรอกข้อมูลใหม่ก็ได้นะครับท่านอยากรู้ว่าตอนนี้ ท่านขึ้นทะเบียนเรียบร้อยหรือยังนะครับ ถ้าขึ้นแล้วก็จะบอกตอนท้ายว่าท่านได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 แล้วนะครับ อย่าลืมนะถ้าเสร็จขั้นตอนนี้แล้ว สิ่งที่ท่านจะต้องทำต่อก็คือไปทำชำระเงิน นะงวดแรกก่อนเลยนะครับ งวดแรกก่อนเลยแบบด่วนๆเลยนะครับ หาเวลาว่างสักนิดนึงไปทำการกรอก ไปชำระเงินนะครับ ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 เนี่ยนะครับ ตามเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ หรือว่าแอปพลิเคชัน นะครับ แอปหนึ่งนะครับ ท่านคงเห็นตัวอย่างนะครับขอไม่พูดชื่อแล้วกันนะครับ แล้วก็สถานที่อื่นๆนะครับ ก็ดูในตัวอย่างเมื่อกี้ได้นะครับชำระเงินช่องทางไหนได้บ้าง เสร็จแล้วปุ๊บ ท่านต้องดูว่าท่านมีบัญชีธนาคารหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่มีให้เปิดบัญชีธนาคาร พร้อมกับเปิดระบบพร้อมเพย์โดยเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ ไม่เอาเบอร์โทรนะครับ ให้เอาเป็นเลขบัตรประชาชน 13 หลัก เนื่องจากว่า เวลา ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะโอนเงินเข้ามาจะโอนผ่านเลขบัตรประชาชน 13 หลัก สำหรับผู้ที่ ลงระบบพร้อมเพย์เอาไว้นะครับ ทำตามขั้นตอนประมาณนี้เลยนะครับ ท่านใดที่ สงสัยยังไงก็ ดูเพิ่มเติมก็ได้นะครับ นี่คือตัวอย่างในการขึ้นทะเบียนแล้ว แล้วก็ทำยังไงต่อ นะครับ ช่วงนี้ทางช่องปูดป้านะครับ ก็ ต้องขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่ ชมคลิปตั้งแต่คลิปแรกๆมาจนถึงคลิปปัจจุบันและคลิปต่อๆไปนะครับ ขอกำลังใจกับทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องพูดปาดด้วยนะครับ เรามีอะไรดีๆใหม่ๆ ที่น่าสนใจจะมานำเสนอกันนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เราจะพยายามนำเสนอเท่าที่จะเป็นไปได้ให้มากที่สุดนะครับ ช่วงนี้ทางช่องพูดปาดก็ต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ